ปิดท้ายช่วงนี้ได้เวลาชี้เป้าเจ้าเด็ดนะคะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวเรือด่วนนะคะที่มาพร้อมกับสโลแกนโดนๆด้วยนะคะว่าอร่อยแรงแซงทุกโค้งกินไปแล้วจะแซงทุกโค้งจริงๆหรือเปล่าคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะมาพิสูจน์กันให้ถึงที่ค่ะร้านนี้ไม่ได้อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะหรือว่าแม่น้ำสายอื่นๆนะคะแต่ว่าอยู่ที่ปากซอยเอกชัยเจ็ดสิบเจ็ดนะคะคุณผู้ชมบางบอนนะคะเขตบางบอนกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะมาถึงนะคะเราก็จะเจอกับเรือลำเล็กนะคะแล้วก็ป้ายติดไว้หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือด่วนสิบห้าบาทอร่อยแรงแซงทุกโค้งแบบนี้เมนูเด็ดของที่ร้านก็หนีไม่พ้นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะที่แม้จะมีราคาถูกนะคะแต่ว่าทางร้านนะคะเขาก็จะคัดสรรวัตถุดิบมาอย่างดีนะคะซึ่งพริกขั่วของทางร้านจุดเด่นอยู่ที่เขาคั่วเองกับมือค่ะกากหมูก็เจียวเองเหมือนกันนะคะดูสิคะคุณผู้ชมค่ะ น้ำซุปนะอ่านไปด้วยน้ำลายสอไปด้วยนี่ค่ะน้ำซุปนี่ก็เป็นทีเด็ดหัวใจหลักของความอร่อยด้วยนะคะก็จะเป็นแบบน้ำตกที่ไม่ข้นมากนะคะใส่น้ำมาแบบคลุกคลิกคลุกคลิกค่ะคนที่ทานเนี่ยการันตีว่ารสชาติอร่อยแทบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยแล้วค่ะสนนราคาอย่างที่บอกไปสิบห้าบาทนะคะถ้าเป็นธรรมดาแต่ถ้าเป็นพิเศษเพิ่มไปอีกหนึ่งเท่าตัวเป็นสามสิบบาทนะคะแต่ถ้าขนาดใหญ่จัมโบ้ขึ้นมาหน่อยสี่สิบบาทเท่านั้นค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีเมนูลับเฉพาะของทางร้านด้วยคุณผู้ชมค่ะข้าวเรือด่วนนะคะที่เปลี่ยนจากการใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวมาเป็นข้าวสวยแทนแล้วก็จะเป็นข้าวต้มเรือนะคะคุณผู้ชมโอ้หลากหลายเมนูมีกะเพราโจรสลัดด้วยผัดกันแบบสดๆร้อนๆใครสนใจไปกันได้เลยนะคะร้านอยู่ติดท่าเรือนะคะอยู่ที่ปากซอยเอกชัยเจ็ดสิบเจ็ดบางบอนเขตบางบอนกรุงเทพเปิดทุกวันเลยค่ะเจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งดูสิคะผัดกะเพรากันแบบหอมไข่ดาวก็แบบนี้กำลังดีไม่ต้องสุกมากค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ